ขอนอบน้อมแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้ไกลจากกิเลสตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง ขอนอบน้อมแด่พระธรรมอันเป็นธรรมที่พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสไว้ดีแล้ว และขอนอบน้อมแด่พระอริยสงฆ์ มีพระโสดาบัน พระสกทาคามี พระอนาคามี และพระอรหันต์ด้วยเศียรเกล้า สวัสดีกัลยาณมิตรทุกท่านนะครับ วันนี้ก็จะมาอ่านอริยสัจจากพระโอษฐ์ เรื่องเกี่ยวกับการตรัสว่าจงหลีกเร้นแล้วจักรู้อริยสัจนะครับ หน้าที่ 75 ภิกษุทั้งหลาย พวกเธอทั้งหลายจงประกอบความเพียรในการหลีกเร้นเถิด ภิกษุผู้หลีกเร้นย่อมรู้ได้ตามเป็นจริง รู้ได้ตามเป็นจริงซึ่งอะไรเล่า รู้ได้ตามเป็นจริงซึ่งความจริงอันประเสริฐว่า นี้เป็นทุกข์ นี้เป็นเหตุให้เกิดทุกข์ นี้เป็นความดับไม่เหลือแห่งทุกข์ และนี้เป็นทางดำเนินให้ถึงความไม่เหลือแห่งทุกข์ ดังนี้ ก็คืออริยสัจสี่ มีทุกข์ มีสมุทัย มีนิโรธ มีมรรค นั่นเองนะครับ ภิกษุทั้งหลาย พวกเธอทั้งหลายจงประกอบความเพียรในการหลีกเร้นเถิด ภิกษุผู้หลีกเร้นย่อมรู้ได้ตามความเป็นจริง ภิกษุทั้งหลาย เพราะเหตุนั้นในกรณีนี้พวกเธอพึงทำความเพียร เพื่อให้รู้ตามความเป็นจริงว่านี้เป็นทุกข์ นี้เป็นเหตุให้เกิดแห่งทุกข์ นี้เป็นความดับไม่เหลือแห่งทุกข์ นี้เป็นทางดำเนินให้ถึงความดับไม่เหลือแห่งทุกข์ ดังนี้เถิด ตรัสว่าจงเจริญสมาธิรู้จักอริยสัจตามความเป็นจริง ภิกษุทั้งหลาย พวกเธอทั้งหลายจงเจริญสมาธิเถิด ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุผู้มีจิตเป็นสมาธิแล้ว ย่อมรู้ได้ตามความเป็นจริง รู้ได้ตามความเป็นจริงซึ่งอะไรเล่า รู้ได้ตามความเป็นจริงซึ่งความจริงอันประเสริฐว่า นี้เป็นทุกข์ นี้เป็นเหตุให้เกิดทุกข์ นี้เป็นความดับไม่เหลือแห่งทุกข์ และนี้เป็นทางดำเนินให้ถึงความดับไม่เหลือแห่งทุกข์ ดังนี้ ภิกษุทั้งหลาย พวกเธอทั้งหลายจงเจริญสมาธิเถิด ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุผู้มีจิตเป็นสมาธิแล้วย่อมรู้ตามความเป็นจริง ภิกษุทั้งหลาย เพราะเหตุนั้นในกรณีนี้ พวกเธอ จงทำความเพียรเพื่อให้รู้ตามความเป็นจริงว่านี้เป็นทุกข์ นี้เป็นเหตุให้เกิดแห่งทุกข์ นี้เป็นความดับไม่เหลือแห่งทุกข์ นี้เป็นทางดำเนินให้ถึงความดับไม่เหลือแห่งทุกข์ดังนี้เถิด โดยเฉพาะบทเรื่องของการทำสมาธิภาวนานี้นะครับ พระพุทธองค์ได้เน้นมากเลยนะครับ สำหรับภิกษุในสมัยพุทธกาลนะครับ และก็ในสมัยนี้ ก็สิ่งที่ขาดไม่ได้คือศีลสมาธิปัญญาตามอริยมรรคมีองค์แปด ถ้าเราไม่ทำสมาธิในทั้งในรูปแบบและในรูปแบบก็คือการกำหนดรู้ลมหายใจ หายใจเข้ายาวก็รู้ หายใจออกยาวสั้นก็รู้ หายใจเข้าพุท หายใจออกโธ อย่างเงี้ยนะครับ นี่เป็นการเจริญสมาธิ เรียกว่าเป็นสมถะนะครับ สมถะ แล้วก็จะเกิดวิปัสสนาอย่างพระพุทธองค์ตรัสเอาไว้ว่า ผู้ที่ภิกษุผู้มีจิตเป็นสมาธิแล้วย่อมรู้ได้ตามความเป็นจริง ถ้าเป็นได้สมาธิแล้วย่อมรู้อริยสัจสี่คือทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคนั่นเองนะครับ ดังนั้นในสมัยปัจจุบันนี้นะครับ เราจะเห็นว่าในบางที่บางพระบางรูปหรือว่าฆราวาสบางคนจะไม่ได้เน้นในเรื่องการทำสมาธินะครับ ไม่ได้เน้นการทำสมาธิ ก็คือใช้ปัญญาดิบๆ ของตัวเองนี่แหละ ปัญญาไต่ถาม ใช้เหมือนกับปรัชญานะครับ ปรัชญาคือถามตอบถามตอบกันอย่างเงี้ยนะครับ อันนี้ก็เป็น เขาเรียกว่าเป็นทางแห่งปัญญาอย่างหนึ่ง แต่เป็นปัญญาที่ยังไม่ถูกต้องตามหลักของพระพุทธศาสนา ตามหลักของพระพุทธเจ้าที่ได้ตรัสไว้ในพระไตรปิฎกนะครับ ตามหลักของพุทธวจนะว่างั้นเถอะนะครับ พระพุทธองค์ให้เน้นการทำสมาธินะครับ คือให้มีศีล ให้มีสมาธิและปัญญาเนี่ย การทำสมาธิเนี่ย จงเจริญสมาธิเถิด สมาธิในอริยมรรคมีองค์แปดก็คือการทำสมาธิให้เกิดปฐมฌาน ฌานที่ 1 ฌานที่ 2 ฌานที่ 3 ฌานที่ 4 เขาเรียกว่าสัมมาสมาธินะครับ นี่แหละ คือตัวนี้ สัมมาสมาธิตัวนี้นะครับ ถ้าเรามีสติอยู่กับปัจจุบันเป็นสมาธิไหม คำถาม ก็เป็นสมาธิ แต่เป็นสมาธิแบบตื้นๆ นะครับ ยังไม่มีกำลังพอที่จะรู้อริยสัจสี่เห็นตามความเป็นจริง ที่มันเห็นได้ด้วยจิตนะครับ ไม่ได้เห็นได้ด้วย ด้วยสมอง นะครับด้วยสมองด้วยความคิดว่านี้คือทุกข์นี้เป็นเหตุให้ทุกข์นี้เป็นความดับไม่เหลือแห่งทุกข์นี้เป็นทางให้ถึงความดับทุกข์เนี่ยอันที่เราอ่านอ่านอ่านเนี่ยมันเป็นการเข้าใจด้วยสมองด้วยความจำนะครับ แต่ถ้าพระอริยบุคคลเนี่ย ถ้าเห็นได้ด้วยพลังสมาธิพลังจิตเนี่ยเขาจะเห็นเป็นอีกแบบหนึ่ง เห็น เป็นลักษณะของทุกข์เป็นยังไงเขาจะใคร่ครวญแล้วก็เห็นรู้แจ้งตามความเป็นจริง นะครับมันจะยกระดับจิตของพระอริยบุคคลบุคคลนั้นเป็นพระอริยบุคคลนี่เขาเรียกว่าเห็นตามความเป็นจริงโดยอาศัยสมาธิดังนั้น พวกเราก็อย่าขาดสมาธิกันนะครับให้ทำสมาธิพระพุทธองค์ให้ทำสมาธิ ตอนเช้าตอนบ่ายตอนเย็นนะครับ3 เวลาด้วยนะครับนี่อันนี้พระองค์ตรัสเอาไว้ในพระไตรปิฎกนะครับในสมาธิสูตร พวกเธอทั้งหลายจงทำสมาธิ ในเวลาเช้าในเวลาเที่ยงและ ในเวลาตอนเย็นนะครับ3 เวลาด้วยซ้ำไป ต่อไปเรามาดูจิตเป็นสมาธิแล้วรู้อริยสัจได้แจ่มใสเหมือนเห็นของ ในน้ำอันใสเหมือนเห็นของในน้ำอันใสนะครับดังนั้นพระองค์สรรเสริญเรื่องสมาธิเพราะว่าสมาธิเนี่ยเราเจริญสมาธิได้ฌาน1 2 3 4นะครับได้ฌาน1 2 3 4เนี่ยมันก็จะทำให้จิตมันรวมนะครับเมื่อจิตรวมแล้วก็จะเกิด นะครับเมื่อเราน้อมจิตไปก็จะเกิดญาณ เป็นเครื่องสิ้นไปแห่งอาสวะกิเลสทั้งหลายนะครับดูพระพุทธองค์ตรัสเอาไว้ว่าอย่างไรเรามาฟังกันนะครับ ครั้นจิตตั้งมั่น บริสุทธิ์ผุดผ่องไม่มีกิเลสปราศจากอุปกิเลสธรรมชาติอ่อนโยนควรแก่การงานตั้งอยู่ได้ไม่หวั่นไหวเช่นนี้แล้วเธอนั้นก็น้อมจิตไปเฉพาะต่อญาณเป็นเครื่องสิ้นไปแห่งอาสวะทั้งหลายเธอย่อมรู้ชัดตามความเป็นจริงว่านี้เป็นทุกข์นี้เป็นเหตุให้เกิดทุกข์นี้เป็นความดับไม่เหลือแห่งทุกข์และนี้เป็นทางดำเนินให้ถึงความดับไม่เหลือ ของทุกข์เหล่านี้เป็นอาสวะทั้งหลายนี้เป็นเหตุให้เกิดอาสวะนี้เป็นความดับไม่เหลือของอาสวะและนี้เป็นทางดำเนินให้ถึงความดับไม่เหลือแห่งอาสวะอาสวะคือกิเลสนะครับ อาสวะคือกิเลสโลภโกรธหลง ราคะโทสะโมหะเขาเรียกว่าอาสวะ เมื่อเธอรู้อย่างนี้เห็นอยู่อย่างนี้จิตก็พ้นแล้วจากอาสวะคือกามอาสวะคือภพอาสวะคืออวิชชา อวิชชาคือความไม่รู้นะครับ อาสวะ ครั้นจิตพ้นแล้วก็เกิดญาณหยั่งรู้ว่าพ้นแล้ว เธอรู้ชัดว่าชาติสิ้นแล้ว พรหมจรรย์อยู่จบแล้ว <coughs> กิจที่ควรทำได้สำเร็จแล้ว กิจอื่นที่จะต้องทำเพื่อความหลุดพ้นอย่างนี้มิได้มีอีก ดังนี้ ภิกษุทั้งหลาย เปรียบเหมือนห้วงน้ำใสที่ไหลเขาไม่ขุ่นมัว คนมีจักษุไม่บอดยืนอยู่บนฝั่ง ณ ที่นั้น เขาจะเห็นหอยต่างๆ บ้าง กรวดและหินบ้าง ฝูงปลาบ้าง อันหยุดอยู่และว่ายไปในห้วงน้ำนั้น เขาจำจะสำนึกใจอย่างนี้ว่า ห้วงน้ำนี้ใสไม่ขุ่นมัวเลย หอยก้อนกรวดปลาทั้งหลายเหล่านี้หยุดอยู่บ้าง ว่ายไปบ้าง ในห้วงน้ำนั้น อุปมานี้เป็นฉันใด ภิกษุทั้งหลาย อุปไมยก็ฉันนั้นเหมือนกัน ภิกษุนั้นย่อมรู้ชัดตามความเป็นจริงว่านี้เป็นทุกข์ นี้เป็นเหตุให้เกิดทุกข์ นี้เป็นความดับไม่เหลือแห่งทุกข์ และนี้เป็นทางดำเนินให้ถึงความดับไม่เหลือแห่งทุกข์ <coughs> ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคนะครับ เหล่านี้เป็นอาสวะทั้งหลาย นี้เป็นเหตุให้เกิดอาสวะ นี้เป็นความดับไม่เหลือของอาสวะ และนี้เป็นทางดำเนินให้ถึงความดับไม่เหลือของอาสวะดังนี้ <coughs> เมื่อเธอรู้อย่างนี้ เห็นอยู่อย่างนี้ จิตก็พ้นแล้วจากอาสวะคือกาม อาสวะคือภพ อาสวะคืออวิชชา ครั้นจิตพ้นแล้วก็เกิดญาณหยั่งรู้ว่าพ้นแล้ว เธอนั้นรู้ชัดว่าชาติสิ้นแล้ว พรหมจรรย์อยู่จบแล้ว กิจที่ควรทำได้ทำสำเร็จแล้ว กิจอื่นที่จะต้องทำเพื่อความหลุดพ้นอย่างนี้มิได้มีอีก ดังนี้ นี่คืออานิสงส์ของการทำสมาธินะครับ สามารถที่จะทำให้รู้อริยสัจได้เหมือนกับมองลง เหมือนกับ เหมือนเห็นของในน้ำอันใส พระพุทธองค์เปรียบไว้เห็นภาพชัดเจนเลยนะครับ เหมือนกับภิกษุทั้งหลายเนี่ย ยืนอยู่ที่ไหล่เขานะครับ แล้วก็มองไปที่ ยืนอยู่บนฝั่ง ณ ที่นั้นนะครับ เหมือนห้วงน้ำใสที่ไหล ที่ไหล่เขาไม่ขุ่นมัว ก็คือน้ำใสที่มันไหลลงมานะครับ เรายืนอยู่บนฝั่งเราก็เห็นหอยปุ้ง ปูปลากรวดหินอะไรเห็นหมดเลย ฝูงปลาเห็นหมดเลย เพราะว่าจิตของบุคคลนั้น จิตของ ภิกษุนั้นนะครับ ผ่องใส โดยอาศัย จิตที่เป็นสมาธินะครับ รู้อริยสัจสี่ รู้ว่าทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค รู้ด้วยจิตนะครับ ไม่ได้รู้ด้วย สมอง ไม่ได้รู้ด้วยปัญญา ไม่ได้รู้ด้วยความคิด แต่รู้ด้วยจิตที่ละเอียดใส ด้วยอำนาจของสมาธินะครับ อันนั้นก็สมาธิพระพุทธองค์จึงให้เจริญสมาธิ ตอนเช้า ตอนบ่าย แล้วก็ตอนเย็นนะครับ อย่างน้อย 3 เวลา หากการทำสมาธิทำให้จิตนิ่ง เมื่อจิตนิ่งแล้วก็จะ รู้เกิดปัญญา เมื่อเกิดปัญญาแล้วก็จะรู้เห็นตามความเป็นจริงว่า นี้ทุกข์ นี้สมุทัยคือสาเหตุแห่งทุกข์ นี้นิโรธคือความดับทุกข์ นี้มรรคคือข้อปฏิบัติให้ถึงความดับทุกข์ รู้อริยสัจสี่นั่นเองนะครับ วันนี้ก็ มีประมาณเท่านี้ เราจะมาทำสมาธิภาวนาร่วมกัน เพื่อ เป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และ น้อมอุทิศบุญให้ถวายบุญนี้แก่ สมเด็จพระราชินีนาถ พระพันปีหลวงนะครับ ที่ เสด็จสวรรคตเมื่อวันที่ 24 ตุลาคม พุทธศักราช 2568 นะครับ สาธุ ภันเต ข้าแด่พระพุทธเจ้าผู้ประเสริฐ บัดนี้ผู้ข้าขอภาวนาพุทธานุสติกรรมฐานเจ้าดวงประเสริฐ ขอจงมาบังเกิด ในจิตใจ๋ตนตั๋วแห่งผู้ข้าบัดนี้แต๊ดีหลีแด่เต๊อะ ก็สมควรแก่เวลานะครับ เรามาแผ่เมตตาร่วมกันนะครับ สาธุ ภันเต ข้าแต่พระพุทธเจ้าผู้ประเสริฐ บัดนี้ผู้ข้าได้ภาวนาพุทธานุสติกรรมฐานเจ้าประมาณเต้านี้แล้ว เพื่อเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา แต่ดีหลีแด่เต๊อะ สัพเพสัตตา สัตตา โหนตุ อเวรา สุขชีวิโน ขอให้สัตว์ทั้งหลาย จงเป็นผู้ไม่มีเวรต่อกันและกัน จงผู้ดำรงชีพอยู่อย่างมีความสุขเถิด กตัง ปุญญัง ผลัง มัยหัง สัพเพ ภาคี ภวันตุ เต ขอให้สัตว์ทั้งสิ้นได้เสวยผลบุญอันที่ข้าพเจ้าได้บำเพ็ญไว้แล้วนี้เทอญ บุญกุศลที่ข้าพเจ้าทั้งหลายได้กระทำนี้ ขออุทิศน้อมถวายแด่สมเด็จพระบรมราชินีนาถพระพันปีหลวง ให้เสด็จสู่สวรรคาลัย และขอให้ได้นิพพานเป็นที่สุดด้วยเทอญ สาธุ อนุโมทนากับกัลยาณมิตรทุกท่าน ขอให้ท่านทั้งหลายเข้าถึงพระโสดาบัน พระสกทาคามี พระอนาคามี และพระอรหันต์โดยทั่วกันทุกท่านทุกคนด้วยเทอญ สาธุ อนุโมทนามิ